สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Driving Drift ช่องที่รวมรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด เทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยและการทดสอบสมรรถนะจากมุมมองจริง ในวันนี้เราขอพาไปพบกับรถสายลุยรุ่นใหม่ที่กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก กับ Mitsubishi Jeep J ห้า ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งสไตล์ออฟโรดเข้ากับความทันสมัยของยุคใหม่ได้อย่างลงตัว Mitsubishi Jeep J ห้า สองพันยี่สิบหก มาในรูปลักษณ์ใหม่ที่ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกจากอดีตไว้ได้อย่างดี ฝากระโปรงหน้าและแนวกระจังทรงเหลี่ยมดูดุดัน ไฟหน้าเล็กทรงกลมคู่กับกันชนเหล็กสีดำด้าน เสริมให้ภาพลักษณ์โดยรวมของตัวรถดูพร้อมลุยทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะสีเขียวอ่อนที่ถูกออกแบบมาเฉพาะในรุ่นนี้ ทำให้ความรู้สึกของรถลุยดูสดใหม่และสะดุดตายิ่งขึ้น ในด้านมิติตัวถัง Jeep J ห้า รุ่นนี้มีความสูงจากพื้นมากขึ้นเพื่อรองรับการขับผ่านเส้นทางขรุขระ ตัวล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วหุ้มยางออลเทอเรนที่ให้การยึดเกาะได้ดีเยี่ยมโครงสร้างเฟรมถูกเสริมความแข็งแกร่งพร้อมช่วงล่างแบบอิสระสี่ล้อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับผ่านทางวิบาก ภายในห้องโดยสารยังคงความดิบและเรียบง่ายในแบบจี๊ปแต่เพิ่มเติมเทคโนโลยีที่จำเป็นเข้ามาอย่างครบถ้วน มีจอแสดงผลดิจิทัลขนาด แปด นิ้วที่แสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธและ ยู เอส บี ที่จัดวางอย่างสะดวกคอนโซลกลางมาพร้อมสวิตช์ควบคุมโหมดขับเคลื่อน สอง เอช ซี เอช และ ซี แอล ที่ใช้งานได้จริงในสถานการณ์ต่างๆ เบาะนั่งถูกออกแบบให้รับกับสรีระคนขับ รองรับการเดินทางใกล้หรือเส้นทางยากลำบากได้อย่างสบาย ขุมพลังของ Mitsubishi Jeep J ห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร ให้แรงบิดสูงในรอบต่ำทำงานร่วมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติแล้วแต่รุ่นย่อย อัตราเร่งของเครื่องยนต์นี้ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมเมื่อใช้งานบนทางลาดชันหรือขับขึ้นเขา ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบพาร์ทไทม์พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายช่วยให้สามารถผ่านทางโคลน ลูกรังหรือแม้แต่เส้นทางน้ำตื้นได้แบบไม่ต้องกังวล ในด้านความปลอดภัย Jeep J ห้า ใหม่ติดตั้งถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส และระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ รวมถึงระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ช่วยจอดให้มาในบางรุ่น จุดเด่นอีกอย่างของ Jeep J ห้า คันนี้คือความง่ายในการดูแลบำรุงรักษา เพราะชิ้นส่วนต่างๆถูกออกแบบให้เข้าถึงได้ง่าย และระบบไฟฟ้าในรถเน้นความเรียบง่าย เพื่อรองรับการใช้งานในพื้นที่ห่างไกล หรือใช้งานเชิงพาณิชย์ในพื้นที่ทุรกันดาร สำหรับคนที่กำลังมองหารถลุยที่เน้นใช้งานจริง พร้อมดีไซน์คลาสสิกที่แตกต่าง Mitsubishi Jeep J ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คันนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามอง ทั้งในแง่ของความทนทานฟังก์ชันที่พร้อมลุย และดีไซน์ที่แฝงกลิ่นอายความเป็นตำนานกลับมาอย่างสมศักดิ์ศรี หากเพื่อนๆชอบรีวิวแบบนี้และอยากติดตามรถรุ่นใหม่ๆ หรือการทดสอบการขับขี่จริงแบบเจาะลึก อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Driving Drift ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ